สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็ คลิป pick a card นะคะ แต่เอาสำรับไพ่มาให้เลือกนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าในอนาคต 1 เดือนข้างหน้านะคะ นับจากวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้อะไรเงี้ยมาดูอนาคตความสัมพันธ์ของคุณกัน ไม่ว่าคุณจะมีสถานะโสดรักไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะคะจะอ่านไพ่ให้นะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มเลย อุ้ย เดี๋ยวทุกคนมาเลือกก่อนเร็ว ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @materialgirlstarot นะคะ นะกองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กคือฝั่งนี้นะคะ ไล่มาอีกนะ 1 2 3 ไล่เข้ามานะคะ 1 2 3 เริ่มเลยนะ สายตาสะดุดใบไหนเลือกไพ่กองนั้นใบนั้นก่อนเลยนะคะ ตริง กองที่ 1 สีชมพูนะคะ กองที่ 2 สีออกฟ้าๆเขียวๆ กองที่ 3 สีม่วง ลองดูว่าชอบกองไหนนะคะ โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่สำหรับนี้หรือว่ากองที่ 1 นะคะ ใครสนใจดูดวงเจาะเฉพาะเรื่องเนื้อคู่ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE @materialgirlstarot นะคะ เป็นการดูจากวันเกิดนะ ดูจาก birth chart นะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่ 1 ตัวคุณหรือเขานะคะ มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อะไร ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีคู่กรณีเนาะ คุณเป็นคนโสดอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อมูลของตัวคุณเองนะคะ มาดูกันว่าคนที่เลือกกองเนี้ย มีคำใบ้อะไรบ้าง แล้วก็มีลัคนาราศีอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ คนที่เลือกกองที่1เนี่ย ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มี ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มังกรมีน มิถุนตุลกุม กรกฎได้นะคะ เมษได้นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ แล้วก็หรือคนที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าคุณแบบมีคู่กรณีอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ คำใบ้ที่1เลยนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่พูดตามตรงอ่ะอาจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องของ ไม่เชื่อเรื่องของ เวรกรรม บุญกรรมอะไรเงี้ยเท่าไหร่นะคะ หรือถ้าเชื่อเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าเมื่อไหร่มันจะทำงานสักที เมื่อไหร่ผลบุญที่เราไปแบบขอพรหรือทำบุญมันจะทำงานสักที เมื่อไหร่ผลกรรมจะตามสนองจุดๆๆสักทีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คำใบ้ต่อมาตัวคุณ รู้สึกว่าการมีลูกมันยาก หรือคิดว่าจะไม่มีลูกอะไรประมาณเนี้ย มีความกลัวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการมีลูกนะคะ คำใบ้ต่อมา ตัวคุณยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตคนเก่าๆ หรือมีประสบการณ์ของความรักในครอบครัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คำใบ้ต่อมาคือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ถูกให้ความสำคัญ คุณไม่ถูกรัก คุณไม่ถูกเลือก ไม่รู้ว่านี้เป็นเรื่องตอนเด็กๆ หรือปัจจุบันนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ของคนที่เลือกกองนี้ ถ้าเกิดมีอะไรตรงกับคุณบ้างก็โอเค อาจจะเป็นกองนี้แหละที่เป็นไพ่ของคุณอะไรเงี้ยนะคะ เค้กขอเริ่มกันที่ คือเดี๋ยวนะคือจะให้ไพ่ช่วยทำนายอนาคตเนาะเคขอเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดคือคนที่มีสถานะโสดไม่ได้มีคนคุยใดๆคือโสดแบบโสดอาจจะไม่สนิทแต่แบบโสดอะนับว่าโสดนะคะในอนาคตประมาณ1เดือนต่อจากวันนี้ที่คุณมันแบบนั่งดูคลิปนี้เนี่ยอนาคตความรักของคุณจะเป็นยังไงคนโสดเนี่ยไพ่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะเจอรักแท้หรือคู่แท้นะคะดังนั้นคนที่ผ่านเข้ามาในช่วงประมาณ 1-3 เดือนนี้หลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้นะจะเป็นคนที่ผ่านมาแล้วผ่านไปนะเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อรักจริงยังไม่ได้เจอรักแท้เร็วๆนี้นะคะดังนั้นถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะคุณก็คุยไปคุยแก้เหงาอ่ะคุยเป็นเพื่อนคุยเป็นคนรู้จักก็คุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คุยไปไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ มันไม่เป็นไรที่จะคุยประมาณเนี้ยไพ่บอกว่าจะมีแค่คนผ่านมาแล้วผ่านมาคุยแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองสังเกตคนธาตุไฟได้นะคะคนธาตุไฟก็คือคนที่มีลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูหรือคนที่มีลักษณะแบบ อายุน้อยกว่าหรืออายุเท่าๆกันหรือต่อให้อายุมากกว่าก็จะมีนิสัยเด็กๆดูทรงเราไม่พร้อมจริงจังอะไรเงี้ยคุณจะดูออกเลยแต่แรกนั่นแหละไม่ได้แบบเขาไม่ได้เดายากขนาดนั้นในคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ แล้วก็เข้ามาก็จะแบบมีโอกาสได้คุยดูมี passion ต่อกันนู่นนี่แต่คือพัฒนาไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีความรักอยู่ตรงนั้นเอาจริงๆตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะตกหลุมรักเขาด้วยแต่มันมีแรงดึงดูดมีความสนใจอะไรเงี้ยจะมีคนผ่านเข้ามาคุยแค่นั้นนะคะในช่วง1เดือนนับจากนี้ไปลองสังเกตคนธาตุไฟอย่างที่เค้กบอกไปนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มี สถานะคนคุยหรือแบบ FWB หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมีใครบางคนที่เราดิวอยู่อาจจะเป็นคนเก่าวนกลับมาหรือใดๆแต่คือมันมีคนที่เราดิวด้วยอ่ะไม่ได้โสดสนิทนะคะ มาดูกันว่าอนาคตความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ภายใน1เดือนนับจากวันนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นยังไง โอเคคือถ้าวันนี้ตัวคุณมีคนคุยๆเนาะมีการดิวนู่นนี่นั่นน่ะไพ่บอกว่าตัวเขาอะค่ะมีการคุยเผื่อเลือกเขามีตัวเลือกอื่นมีทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่แค่มีคุณแค่คนเดียว ดังนั้นเนี่ยใน1เดือนข้างหน้าไพ่บอกว่าใน1เดือนข้างหน้าคุณจะมีการตัดสินใจพูดบอกในสิ่งที่คุณเก็บอยู่ในใจตอนเนี้ย1เดือนข้างหน้าคุณจะพูดมันออกมาสื่อสารมันออกมา ตามไพ่เนี่ยคุณจะสื่อสารผ่านข้อความหรือโลกออนไลน์นะคะเพื่อให้เขาได้รับรู้ความรู้สึกของคุณ ไพ่บอกว่า ใน1เดือนนับจากนี้นะความสัมพันธ์มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเชิงที่ว่าคุณไม่ได้เศร้าคุณไม่ได้เสียใจและไม่ได้มีการคบหาดูใจกันดังนั้นสถานะมันไม่ได้มีความชัดเจนไปในเชิงเป็นแฟนกันแต่ตามหน้าไพ่อะมันเป็นการคุยเพื่อจบคุยเพื่อให้ได้ความชัดเจนคุยเพื่อ move on นะคะตามไพ่นะแล้วตัวคุณไม่เจ็บด้วยคุณรู้สึกว่าก็มันไม่ใช่อ่ะฉันก็ยอมรับแล้วก็โอเคฉันไปต่อของฉันก็ได้ประมาณนี้ค่ะแล้วคุณรู้สึกว่า <laughs> นึกถึงประโยคนี้ฉันก็ลูกพญานาหมื่นฉันไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอันนี้คืออนาคตของความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ลองดูอีกประมาณ1เดือนนับจากวันนี้ที่คุณดูคลิปนี้เนี่ยคุณจะมีการให้ความยุติธรรมกับตัวเองคุยกับเขาแค่เห็นเป็นการคุยผ่านไม่ได้ผ่านการเจอตัวต่อตัวค่ะเป็นการคุยผ่านข้อความ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและคุณคุยเพื่อบอกเขาในสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกช่วงเวลาที่ผ่านมาคือถ้าคุณคุย1เดือนต่อจากนี้ก็แปลว่าอะไรที่คุณเก็บไว้ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคุณเอาไปคุยกับเขาในอนาคต หลังจากนั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นแบบเป็นแฟนเป็นคนรักนะคะ 90% เลยเค้กกล้าพูดจากหน้าไพ่นะก็มองแบบนั้นนะคะแล้วก็คุณไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคงั้นก็ไม่พยายามต่อแล้วพอแล้วในเมื่อเธอกับฉันชัดเจนกันไม่ได้ก็จบแค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคนที่คุณมาถามถึงอ่ะเขาก็ หาคนคุยไปเรื่อยอ่ะเขาก็แบบไปเรื่อยหาคนคุย ไปเรื่อยไม่ได้คิดจริงจังเรื่องของสถานะหรือความรักนะคะจากไพ่นะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ใน1เดือนต่อจากนี้ คนที่มีคู่นะคะ ยังรักกันดีนะอันนี้แค่บอกก่อนยังรักกันดีนะคะรักกันดีมากนะคะบางคนนะบางคู่มีการตัดสินใจร่วมลงทุนลงแรงลงเงินกันเพื่อทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตบางคนสร้างบ้านซื้อที่ดินซื้อของร่วมกันที่มันเป็นอะไรแบบ เกี่ยวกับความมั่นคงอะค่ะในความสัมพันธ์บางคนตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจดทะเบียนสมรสประกาศงานแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือชัดเจนมากนะคะประมาณนั่นแหละ ภายใน1เดือนนับจากวันนี้ที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็บางคนอย่างที่บอกมีการวางแผนเรื่องของอนาคตร่วมกันรวมไปถึงการจ่ายตังค่าตั๋วซื้อ จ่ายตังค่าตั๋วขอวีซ่าซื้อตั๋วจองที่พักการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเดินทางไกลหรือเดินทางไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมคนที่เรารู้จักหรือเป็นญาติเขาญาติเราอะไรประมาณนี้นะคะตามไพ่นะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันทางแบบสายเลือดแล้วบางคนเป็นการเดินทางเพื่อไปบอกข่าวดีแบบไปเพื่อแจ้งว่าจะแต่งงานนะอะไรประมาณนี้ค่ะบางคนก็ บางคู่เป็นคู่แต่งงานกันอยู่แล้วก็เหมือนไปแจ้งข่าวดีเหมือนไปเยี่ยมญาติอะไรอย่างเงี้ยหรือไปแจ้งข่าวดีว่า กำลังตั้งท้องลูกคนที่2นะอะไรอย่างเงี้ยเคสสมมุติประมาณนี้นะคะ นี่คืออนาคตความสัมพันธ์นะคะของคนที่เลือกกองนี้ทั้งหมดนะคะ โอเคขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะหรือว่าคนที่เลือกไพ่สำหรับนี้ ไลเซียเบบีเบบีไลเซีย โอเคเค้กขอดูคำใบ้เนาะแล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เลือกกองที่2หน่อยแล้วก็รวมไปถึงคนที่มีคู่กรณีก็อาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าคำใบ้เกี่ยวกับตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้รู้ว่า เลือกถูกกองไหมนะคะ โอเคคนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่มีคุณหรือเขาก็ได้นะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภตุลกรกฎเมษมังกร เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่เลือกกองนี้หรือว่าคำใบ้ของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นคนไม่ชอบอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์อะไรลับหลังการนินทาเนี่ยไม่ชอบเลยไม่ให้คุณค่าของคนที่แบบนอกใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องของบุญกรรมศาสนาคู่แท้ เชื่อเรื่องของ การปรับใช้เรื่องของประสบการณ์บทเรียนชีวิตเอามาปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยบางคนมีคู่แล้วแต่งงานแล้วบางคนเจอคู่แท้แล้วนะคะบางคนดีลกับคนที่แตกต่างกันมากๆคนต่างชาติต่างศาสนาสถานะทางการเงินทางสังคมต่างกันนะคะ บางคนดีลกับ รุ่นพี่บอสหัวหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีแรงดึงดูดหรือแรงผูกพันอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับ คนคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยบางคน รักคุณพ่อมากหรือว่าคุณพ่อรักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนมีปมในวัยเด็กเกี่ยวกับพ่อนะคะคือ father figure อะไรเงี้ยว่าไปนะคะ คำใบ้เพิ่มเติมอีกคือคุณเป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่ได้อวดฉลาดเป็นคนที่รู้หลายๆเรื่องแต่ไม่ได้อยากจะเล่าหรือมาแบบพูดอะไรให้ใครฟังขนาดนั้นไม่ได้ชอบอวด <laughs> ความรู้ตัวเองบางคนเป็นคนขี้เกียจแต่เก่ง โดยธรรมชาติเป็นคน smart อะค่ะไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะหรือไม่ต้องตั้งใจทำอะไรเยอะก็รู้เรื่องเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยเป็นคนฉลาด รู้ทันคนด้วยประมาณนี้ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ เริ่มกันที่คนโสดก่อนคนโสดที่เลือกกองนี้ภายใน1เดือนนับจากวันนี้ที่คุณดูไพ่กับเฮงเนี่ยนะคะ ความรักคุณจะเป็นยังไงคุณจะมีโอกาสได้เลือกนะคะจะมีตัวเลือกให้คุณเข้ามาเลือกคุณจะมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์เฮงไม่รู้แต่ว่า รู้แค่ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกอาจจะเป็นทั้งคนเก่าหรือคนใหม่ๆไปเลยนะคะมีตัวเลือกมากกว่า1ตัวเลือกแน่นอน จะเจอได้จากการเดินทางการไปตัดสินใจ เรื่องสำคัญการเดินทางหรือการที่คุณขับรถไปไหนหรือคุณไปซื้อรถ แต่ตามดวงอ่ะคือยังไงก็จะได้เจอมันเป็นช่วงเวลาที่จะได้เจอ แฟนคนต่อไปคู่แท้ยังไงก็จะได้เจอนะคะเป็น soulmate เป็นอะไรเงี้ยแต่ไพ่บอกว่า ไม่ต้องคิดเยอะการที่เจอคนคนนี้ซึ่งคนคนนี้นะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะการที่คุณได้เจอคนคนนี้มันเป็นโชคชะตามันถูกกำหนดไว้แล้วอะไรที่คุณเคยเจอในอดีตหรือสิ่งที่คุณเคยกลัวหรือกังวลไว้อะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทั้งหมดดังนั้นอะไรที่มันเป็นความคิดลบๆอะตัดออกไปให้หมดนะคะคนนี้ฟ้ากำหนดมาให้คุณเจอเขาเป็นคนอบอุ่นนิสัยดีจริงใจนะคะแล้วก็เปิดเผยด้วย ไพ่บอกว่าในเมื่อคุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้อะ คุณก็เลือกให้ดีที่สุดนั่นแหละแต่ว่าถ้าเจอคนคนนี้ ที่เจอผ่านการเดินทางการทำงานการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือคนที่ต่างจากคุณมากๆคนต่างชาติต่างศาสนาอะไรเงี้ยคือไพ่บอกว่าเขาถูกกำหนดมาให้เจอกันกับคุณ และจะเป็นคนที่สามารถ อยู่ด้วยกันได้ไปยาวๆเป็นคนที่สามารถคบเป็นแฟนได้เป็นคนที่สามารถแต่งงานด้วยได้ความรักและความสัมพันธ์ของคุณมันจะประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือคนโสด ลองดูนะยิ่งถ้าเขาเป็นคนธาตุ มีนกรกฎพิจิกใช่ไหมหรือมีอะไรเกี่ยวข้องกับธาตุไฟด้วย เมษสิงห์ธนูหรือช่วงแบบเดือนกรกฎาหรือเดือนธันวามีอะไรที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องมากๆอาจจะเป็นเดือนเกิดหรือเดือนที่เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะอันนี้คนโสดนะทีนี้1เดือนต่อจากนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะเป็น FWB หรือคนคุยหรือใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ1เดือนต่อจากนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง ไพ่บอกว่า มันจะไม่เปลี่ยนค่ะปัจจุบันนี้เป็นยังไงอีก1เดือนจากนี้จะเป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่ต้องถามไพ่บอกว่าไม่ต้องถามไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรต้องกังวลไม่มีอะไรต้องหวังไพ่บอกเนี้ย ตอนนี้เป็นยังไงจะยังเป็นอย่างนั้นเป๊ะๆไพ่บอกเป๊ะๆเลย อะไรที่เคยปวดหัวจะยังปวดหัวอยู่กับเรื่องเดิมๆอะไรที่มันไม่เคยมีสถานะมันก็จะยังไม่มีสถานะอย่างนั้น อะไรที่คุณถามแล้วเขาไม่เคยตอบจะเป็นแบบนั้นประมาณนี้ ชัดเจนมากคือไพ่บอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนปัจจุบันเป็นยังไงจะเป็นอย่างนั้นไม่มีการ move on ไม่มีการเลิกไม่มีการบล็อกไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ จะเป็นแบบนี้เลย1เดือนนับจากนี้นะคะ คนมีคู่คนที่เลือกกองที่2เนาะสำหรับคนมีคู่นะคะ1เดือนต่อจากนี้อนาคตเป็นยังไงบ้าง ไพ่บอกว่า จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันอะไรใหม่ๆในที่นี้นะคะเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคน2คนทั้งคุณและเขา1คืออาจจะ มีลูกด้วยกันหรือตัดสินใจ ทำอะไรร่วมกันที่มันเป็น passion นะคะมาจากไอเดียของคนนึงแล้วอีกคนนึงก็เห็นด้วยอ่ะคือเค้กเจาะไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรมันอาจจะเป็นเรื่องของ การตัดสินใจมีลูกอยู่ดีตั้งครรภ์ตัดสินใจว่าแต่งงานกันเถอะมีการขอแต่งงานหรือมีการแบบเราเริ่มต้นจุดๆๆเรื่องนี้ไปด้วยกันนะหรือแบบเธอเราอยากไปเล่น เราอยากไปปีนเขาอ่ะเราอยากไปเดินป่าเธอคิดว่าไงเนี่ยช่วงวันที่เท่านี้คุณก็จะแบบเอ้ยไปด้วยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีการคุยกันแล้วอยากจะไปทำอะไรร่วมกันไม่มีเรื่องเครียดไม่มีปัญหาเรื่องของการทะเลาะ อนาคตชัดเจนถูกวางแผนไว้แล้วก็จะยังเป็นอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะทุกอย่างจะเต็มไปด้วย passion เสียงหัวเราะความสนุกแล้วก็เต็มไปด้วย energy ที่แบบเราเข้ากันได้ดีจังเลยในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือของคนมีคู่นะคะแล้วก็ อันนี้สำหรับบางคนนะคุณจะได้มีโอกาสได้แบบ แซบกันในแบบที่คุณชอบที่เขาชอบอะไรเงี้ย happy กันทั้งสองฝ่ายเลยประมาณนี้นะคะอันนี้1เดือนต่อจากนี้ โอเคขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3หรือคนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะคะ กองที่3ไพ่สำรับนี้นะกองที่3 <laughs> ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหรือเขาหน่อยคนโสดก็เป็นคำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคคนที่เลือกกองนี้นะคะ คำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาเนาะ พฤษภกันมังกรนะคะกรกฎมีนพฤษภกันมังกรกรกฎมีนเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของ ตัวคุณหรือเขาหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ energy คุณนะคะ คำใบ้ที่หนึ่งเลยคือ มีคนไม่ชอบคนอายุน้อยกว่า ไม่ชอบกินเด็กไม่ชอบหมาเด็ก <laughs> คำใบ้ที่สอง มีคนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่งงานแล้วหรือคบหากันอยู่นะคะหรือมีแผนแต่งงานกัน หรือบางคนเป็นคนที่รักครอบครัวมากมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะแต่งงานอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำใบ้ต่อมามีคนพยายามเก็บเงินแต่ยังเก็บไม่ได้สักทีอาจจะเพราะว่าใช้เงินเก่งหรือหนี้เยอะนะคะ คำใบ้ต่อมา มีคนรู้สึกว่าไม่ถูกรักไม่ถูกเลือก บางคนไปเลือกกองหนึ่งมาก่อนปะไปเลือกกองหนึ่งแล้วก็มาฟังกองนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ บางคนอยากแต่งงานแล้วอยากเจอคู่แท้อยากแต่งงานอยากมีคู่ชีวิตไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วเหงาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คนโสดคนโสดใครที่เลือกกองนี้นะคนโสด1เดือนข้างหน้านับจากวันนี้เนี่ยชีวิตรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดคุณจะได้เจอคนที่โสดเหมือนกัน เข้ามาในชีวิตแล้วดูน่ารักอบอุ่นใจดีครบเครื่องนะคะบางคนเขาเข้ามาเขาเป็นคนมีรถบางคนเขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาเพิ่งเดินทางมามันเป็นประโยคเนี้ยเพิ่งเดินทางมาอ๋อเพิ่งมาที่นี่ เพิ่งย้ายมาเพิ่ง มันเป็นเกี่ยวกับจุดๆๆมาประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็บางคนเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะคนที่คุณเจอนะคนโสดไม่ต้องกังวลเลยคุณจะเจอคนที่เขาโสดนะคะเขาไม่ได้มีพันธะ ถ้าเขาเคยมีแฟนเก่านู่นนี่มีภรรยาเก่าสามีเขาเลิกแล้วนะคะแต่ว่า ต้องไปสังเกตไปคบไปคุยดูอีกทีนึงนะว่าเขาพร้อมคอมมิตไหม คือพร้อมเป็นแฟนไหมแต่เจอแน่ๆนะคะเจอแน่ๆภายใน1เดือนนับจากวันนี้ไปเนี่ย จะเจอคนลักษณะที่เค้กบอกไปนะคะแล้วก็ เขาจะอยู่ในชีวิตคุณไปสักพักเค้กไม่เห็นว่าอยู่นานแค่ไหนหรือต้องเป็นแฟนหรืออะไรแต่คืออย่างที่บอกคุณจะเจอแต่คุณต้องไปดูเองว่า คุยแล้วมันจะเป็นแฟนไหมหรือมันจะเป็นอะไรกันประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเท่าที่บอกได้เนาะแล้วก็ไปต่อกับเพื่อนที่มี สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์อีหยังวะหรือแบบ FWB นะคะในอนาคต1เดือนนับจากวันนี้เนี่ย ความสัมพันธ์คุณจะเปลี่ยนไปเป็นยังไง เอาจริงๆไหมคือ ในที่เนี้ยค่ะ มัน มีคนหนึ่งที่มีตัวเลือกทางเลือก ในขณะที่อีกคนน่ะก็รู้สึกว่าเธอคือเนื้อคู่ฉันเธอคือคนที่ใช่สำหรับฉันแต่ทำไมเธอถึงไม่แบบชัดเจนกับฉันสักทีคือมันเคไม่รู้ว่าความคิดไหนเป็นของคุณหรือเป็นของเขาลองไปพิจารณาดูคราวนี้เนี่ย ถามว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปเป็นแบบไหนไพ่บอกว่าคุณกับเขาจะสนิทกันมากขึ้นผูกพันกันมากขึ้นแต่ ในสถานะที่ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนคือเป็นแบบ FWB หรือเป็นแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ และมันยังมีการคิด ลังเลอยู่ว่า เราจะเอายังไงดีจะเป็นแฟนกันหรือจะยังไงดี นับจากนี้ไป1เดือนจะยังไม่มีการตัดสินใจว่าตกลงเราเป็นอะไรกันนะคะ แล้วก็เอาจริงๆนะตามไพ่นะนับไปอีก3เดือนเลยนับจากวันนี้ก็ยังไม่มีการตัดสินใจว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน ความสัมพันธ์มันจะยังไม่มีชื่อเรียกแบบนี้ความสัมพันธ์มันจะยังเป็นแบบ ก็เป็นพี่เพื่อนพี่น้องกันนะแบบกัดฟันพูดอะเพื่อนพี่น้องกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นมากกว่านั้นอะ ประมาณนี้นะคะแต่ก็ดู happy ดีนะแม้จะไม่ได้แบบมีการพูดว่าเรารักกันชอบกันแต่ดู happy ดีดูแบบ ก็ยังไปต่อสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่มีชื่อเรียกในความสัมพันธ์นี้ นะคะตามหน้าไพ่นะตามหน้าไพ่อะ แล้วถ้าไปกดดันมากๆอ่ะ ก็จะมีการห่างกันไปเงียบไปโดยที่ไม่บอกไม่อธิบายอะไรแต่เดี๋ยว ก็จะกลับมาคุยกันอยู่ดีประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีคู่มีแฟนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายกองที่3คนมีคู่คนมีแฟนนะคะ อนาคต1เดือนนับจากวันนี้ไปเนี่ย จะเป็นยังไงความสัมพันธ์จะเป็นประมาณไหน คืออะไรเอ่ย แบ่งเป็น2กลุ่ม นะคะสำหรับคนมีคู่กลุ่มแรกนะความสัมพันธ์จะปกติ ตอนนี้เป็นยังไงจะยังเป็นอย่างนั้นคือตอนนี้รักกันดีหรือทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ย1เดือนต่อจากนี้จะยังเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่อีกในนึงสำหรับคนอีกกลุ่มนึงไพ่ออกมาทำนายว่า เรื่องนี้คุณไม่ควรได้รู้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีนะคะเกี่ยวกับอนาคตที่ดีที่มั่นคงแล้วก็ คุณจะมีความสุขมากๆมันจะเป็น1เดือนนับจากนี้จะเป็นช่วง moment ที่คุณมีความสุขที่สุด ใช้คำว่าที่สุดในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเลยก็ได้ไพ่บอกอย่างนี้นะคะเค้ก ขออนุญาตไม่เล่าเพิ่มเติมละกันรู้แค่ว่าคุณจะมีความสุขยิ้มหน้าบานมีความสุขที่สุดเลยในช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะแบบ นั่นแหละเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะอันนี้สำหรับบางกลุ่มนะคะของคนที่มีคู่เค้กขออนุญาตทำนายเท่านี้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองเมื่อมันถึงเวลาก็ประมาณ1เดือนนะคะไม่เกินนี้ ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย